สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผม Sunzerday ก็อยู่กับ FC Online เช่นเดิมแล้ววันนี้เราก็อยู่กับรายการรีวิวแผนจากทางบ้านกันอีกแล้วก็ EP ที่ 112 กันแล้วครับ ก็ขอบคุณมากเลยที่ส่งทีมให้ผมรีวิวกัน ก็ทีมนั้นเป็นฟูล Real Madrid ครับ มาในระบบ 4-1-2-2-1 นะครับก็แผนนี้แทบจะไม่ค่อยเห็นสักเท่าไหร่ครับแนวนี้ มูลค่าทีมอยู่ที่ 550,000 ล้านครับ ก็เฟี้ยวมากเลยครับ มูลค่าทีมไม่ได้แพงเลยครับ ค่า IP อยู่ที่ 239 ครับ มาดูทีมเลยครับก็จะเป็น OR บวก3อ่านเกมบวก3เลี้ยงบอลบวก3ครับ มาดูที่ตัวแรกกันเลยครับ เป็นอาริโอล่าครับเป็นปี BTB บวก8ครับ stat ที่เด่นที่สุดครับ ก็จะเป็นพุ่งรับครับ 128 แบ็คขวาเป็นคาวาฮาเป็นปี R10 บวก5 stat ที่เด่นที่สุดก็จะเป็นความบึดครับ 127 ไปเลย แบ็คซ้ายครับเป็นเตโอเฮนเดสครับเป็นปี LL บวก6ก็ที่เด่นสุดก็จะเป็นความเร็วครับ 128 ตัวนี้ คู่เซนเตอร์ครับเป็นอาราบาเป็นปี BTB บวก6คู่กับเปเป้ครับเป็นปี VTR บวก8ครับก็ถ้าดูแบบโดยรวมครับเปเป้ดูดีกว่าครับนี่ครับก็จะเด่นในเรื่องดูดันครับ 135 ประกบตัว 131 แล้วก็กระโดดครับ 132 เลยส่วนเปเป้นี่เด่นที่สุดเลยนะครับก็จะเป็นระยะครับ126 กับสไลด์ครับ 126 ประมาณนี้ ส่วนนิสัยที่มีอยู่ก็ตามนี้ครับทั้งคู่ขยับมาครับกลางรับเป็นฟาบินโยครับเป็นปี MC บวก8ครับก็ที่เด่นสุดก็จะเป็นดูดันครับ 132 แล้วก็ความอึดครับ 131 คู่กลางรุกนะครับเป็นฮาจี้เป็นปีกับตันบวก8คู่กับโมดิตครับเป็นปี EBS บวก8ครับโมดิตนี่จะเด่นในเรื่องเลี้ยงบอลกับคล่องตัวครับ135 134 ไปเลย ส่วนฮาจี้นี่จะดีกว่าโมดิตนะครับในเรื่องอ่านเกมครับดีกว่า 6 ไปเลย แต่ว่าเด่นที่สุดก็จะเป็นเลี้ยงบอลกับควบคุมบอลครับ 133 กับ 131 ขอดูโดยรวมก็ความเร็วฮาจี้หรือยิงไกลอย่างนี้ดูดีกว่าครับประมาณนี้เลยฮาจี้เท้าซ้ายนะครับโมดิเท้าขวา ส่วนนิสัยที่อยู่ก็ตามนี้ครับทั้งคู่ มาดูปีกกันบ้างครับ LM นะครับเป็นฮาซาเป็น PHG บวก5นะครับส่วนฝั่งขวา RM นะครับเป็นแม็กมานาแมนครับเป็น P24 HR บวก5นะครับก็แม็กมานาแมนครับดูดีกว่าเห็นครับนี่ครับความบืด speed ต้นความเร็วครับ131 เลี้ยงบอล 134 ไปเลยครับเด่นสุดครับส่วนฮาซาก็จะเลี้ยงบอลเหมือนกันครับ133 ขอดู stat โดยรวมกันหน่อยครับก็ประมาณนี้นะทั้งคู่เลย ส่วนนิสัยที่อยู่ก็ตามนี้ครับและหน้าเป้าเป็นบูตาเกนโยครับเป็นปี BTB บวก8ดูครับ speed ต้นความเร็วครับ134 และเด่นที่สุดเลยก็จะเป็นเลี้ยงบอลครับ135 ก็น่าจะแบบควบคุมบอลคล่องตัวได้ดีแน่นอนครับตัวนี้ รูปร่างเล็กแล้วก็พิ้วไปกับบอลน่าจะได้เฟี้ยวๆเลยครับผ่าน2เท้าด้วยบูตาเกนโยน่าเล่นจัดๆครับก็ไปดูเทคนิคทีมและเทคนิคนักเตะกันเลยครับ let's go และนี่ก็คือเทคนิคทีมนะก็เล่นเกมรับเป็นสมดุลเล่นในกว้าง 7 เล่นในลึก 4 เกมบุกต่อบอลเป็นสมดุลครับเล่นในกว้าง 8 เล่นในกรอบ 6 ครับเตะมุม 3 ฟรีคิก 2 แล้วก็รูปแบบทีมเป็นปกติ และนี่ก็คือเทคนิคนักเตะนะก็ประมาณนี้ครับเอาแหละไปลงแรงค์กันเลย let's go เอาเลยครับทีมเราจะด้วยเป็นฟูลเชลซีมาแน่นอนเกมนี้มาครับฝั่งเราจะบุกจากขวาไปซ้ายฝั่งนู้นเลือกเคลียร์ก่อนเปโด โอ้โหแล้วเชฟเชนโก้ตรงนี้ก็ super save ครับอาเรียล่าได้ออกแรงเซฟก่อนเลยครับ ฟามินโยให้มาตรงนี้ฮาจี้ได้ครับฮาจี้ ความเร็วมีครับ ให้มาฟามินโยคืนมายังไม่ได้ คาวฮาวสวยครับ โมดิตให้มาที่คาวฮาวไปแล้วครับคาวฮาวเติมมาครับ คาวาฮาว คืนมาแม็กมานาแมน โมดิตให้มาตรงนี้ฟาบินโยให้มาบูตาเกนโยยิงไปเลยครับโอ้โหด้วยซ้ายสุดยอดครับบูตาเกนโยยิงตามน้ำไปเลยครับแล้วคมจัดๆครับบูตาเกนโย โอ้โห ครับต่อบอลมาอย่างสวยครับนี่ครับ แล้วก็ยิงเลยครับไม่ต้องจับครับหนีมือทีมกูตัวไปเลย สุดยอดครับโมดิตให้มาบูตาเกนโยให้มาฮาซาเอาเลยครับ ฮาซาดูครับบูตาเกนโยดูครับแล้วก็จะยิงด้วยซ้ายลูกนี้ super save ครับทีมกูตัว แล้วจะได้สวนครับกุลิตไซก้อยมาที่เปโด ฮาซาโอเค ยังดักไว้ได้ครับ ฮาวาฮาวให้มาแม็กมานาแมน โมดิตให้มาบูตาเกนโย ให้มาลูก้าโมดิตให้มาบูตาเกนโย ต้องไปเองครับแต่ว่าเจอลูดิเกอร์ครับดักไว้ได้ แล้วให้มาตรงนี้เชฟเชนโก้แทงมาลูกุลิตเจออาราบาครับ บังไว้ได้ก่อนแม็กมานาแมนให้มาโมดิต บูตาเกนโยให้มาหาจี้แล้วฮาซา มีได้คอสมาตรงนี้บูตาเกนโยได้โหมกก็เรียบร้อยเลยครับดูครับโอ้โห ความคมความโหดบูตาเกนโยครับโหม่งได้ครับ โอ้โหสุดยอดเลยดูแท็กติกแล้วครับ อาราบา พยายามประกบแล้ว กุลิตให้มาเชฟเชนโก้ปั่นลูกนี้ก็ หมดซีเซฟเลยครับอาเรโอล่า เขาแบบเน้นจะจัดครับ หาจีเจียมวิ่งเลยครับตรงนี้เรามาแล้วให้มาที่บูตาเกนโย ด้วยซ้ายก็แฮกทิกไปเลยครับสุดยอด คมจริงๆครับบูตาเกนโยตัวนี้ อาซาให้มา เขาพยายามจะเช็คล้ำหน้าไม่น่าล้ำครับฮาจี้จังหวะนี้ เปิดไปเลย โมดิตแล้วบูตาเกนโยเก็บได้แล้วก็เรียบร้อยครับ 4-1 ไปเลยครับโอ้โห นี่ครับ ยืนตำแหน่งได้ดีจริงครับโมดิตพยายามจะโหม่งแต่ว่าบอลก็ไปเข้าทางบูตาเกนโยครับ สุดยอดครับ เริ่มไหลครับสกอร์เริ่มไหลแล้วก็เป็นบูตาเกนโยครับ โอ้โหแย่งซีนเพื่อนไปหมดครับคือเพื่อนก็ ต้องชมเพื่อนด้วยนะครับแบบปั้นมาดีมาก เชฟเชนโก้ให้มาลูกุลิต อาราบาพยายามเข้าสกัดยังไม่ได้ฮาซาก็เข้าเร็วครับ แล้วฮาจี้ไปแล้วครับฮาจี้ บูตาเกนโยรออยู่จุดนัดพบแหละครับตรงนี้ก็เรียบร้อยครับ 5-1 ไปแล้วครับบูตาเกนโย โอ้โห แล้วฮาจี้ก็ผมรู้แล้วคือ ฮาจี้แบบ เตรียมเปิดโมงเดียวเลยนะทีมนี้ โอเคครับเริ่มเข้าขาเริ่มเข้าทางครับแผนนี้ ระวังครับกุลิตปั่นมาตรงนี้ก็หลุดกรอบไป โบดิตให้มาที่แม็กมานาแมนไปเลยครับติดเครื่องมาแล้วแล้วก็เปิดมาอีกครั้งหนึ่งก็ยังไม่ได้ครับ บัลหลักขึ้นมาเชฟเชนโก้ให้มากุลิตแล้วก็ปั่นลูกนี้ก็หลุดกรอบไปครับ เปโด เปโดเจอคาวาฮาวพยายามเบียด ยังไงเปโด เซเชนโกเจออาราบาฟ ฟามิโยให้มาฮาซาติดเครื่องไปยังไม่ได้กุลิตตรงนี้เชฟเชนโกปั่นเลยก็ยังไม่ตรงกรอบครับ ตรงนี้คาวาฮาวพันครับแต่ว่าบัลลักยังได้อยู่ เชฟเชนโกพยายามจะหาช่องยิงก็ติดบล็อกเป๊ะๆแหละครับ แล้วฮาซาทิ้งมาที่บูตาเกนโยดูครับหาช่องดีมากบูตาเกนโย แล้วก็ไม่น่าพลาดเลยครับลูกที่6ตรงนี้ ติดเซฟคูตัวเฉยครับ นิดเดียว แล้ว corner มาฮาจี้เปิดมา เตโอยังไงฮาจี้ ยังเปิดต่อฮาซาเมืองโมงไม่ได้แม็กมานาแมนไม่ได้เลยครับแล้วก็จบเกมไปครับ จบที่ 5-1 ครับบูตาเกนโยเหมาคนเดียวครับนี่ครับมาดูสถิติครับก็โอกาสยิงแล้ว9ครับเข้ากรอบ8ได้มา5ประตูครับโอ้โหน่าเสียดายครับ จังหวะลูกสุดท้ายนะไม่งั้นนี่ก็ 6-1 ไปแล้วฝั่งนู้นโอกาสยิง7ครับเข้ากรอบ3ได้มา1ประตูก็จังหวะตีเสมอใช่ไหมถ้าผมจำไม่ผิดก็ตอนแรกก็ถือว่าตึงๆครับเพราะทีมเขาก็โหดอยู่ครับเปอร์เซ็นต์การบอลก็ถือว่าสูสีครับ49-51 มาดูเรตติ้งก็เป็นบูตาเกนโยได้ไปแน่นอนครับ 9.8 ครับ ยิงเข้าเมื่อกี้นี่คือน่าจะได้10แน่นอนครับบูตาเกนโยโอ้สุดยอดมากครับทั้งเร็วทั้งคล่องหาช่องดียืนตำแหน่งได้ดีหมดเลยครับโหม่งก็ได้โอ้โห ครบจบในตัวเดียวครับตัวนี้เฟี้ยวมากๆเลยใครที่แบบชอบตัวคล่องๆเร็วๆนะตัวนี้เขาเรียกนะส่วนสูงไม่เป็นอุปสรรคเลยครับสุดยอดมากๆบูตาเกนโยฮาจิได้ไป 8.6 ก็เป็นตัวที่แบบคือต้องบอกก่อนว่าแผนเนี่ยคือตำแหน่ง LM เงี้ยจะออกปีกมากกว่านะครับแล้วก็ส่วน RM เงี้ยก็จะหุบเข้าในมานะครับก็แล้วแต่บางจังหวะครับแต่ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ครับ LAM RM จะหุบเข้าในแล้วก็เป็น LAM RM ครับจะฉีกออกข้างนอกครับก็ถือว่าเป็นแผนที่เฟี้ยวดีมากๆเลยครับแผนหนึ่งเลยฮาจี้ก็แบบยืนอยู่ตรงนี้ก็คอยฉีกออกมาแล้วก็เปิดคอสมาให้บูตาเกนโยก็ได้ครับหรือจะสร้างสรรค์เกมในกลางรุกก็ได้ครับทำได้หมดเลยสุดยอดมากฮาจี้ได้ไป 8.6 ความเร็วก็มีครับคล่องก็ถือว่าพอใช้ได้อยู่นะครับโอเคเลยไม่ได้แย่เลยครับฮาจี้ ฟามิโยก็ ถือว่ายืนกลางรับได้เด่นจริงๆครับตัวเดียวก็เหลือเฟือฟามิโยความเร็วถือว่าไม่ได้ช้าเลยนะครับเฟี้ยวมากครับเข้าสกัดก็หนักแน่นจริงๆครับฟามิโย เป็นตัวที่แบบ FPD งบก็ประหยัดจริงๆครับฟามิโยปีนี้เฟี้ยวมากเลยผมรีวิวมาหลายครั้งแล้วโอเคเลยครับฮาซาก็เด่นไม่แพ้กันเลยครับได้ไป 8.3 พอเชื่อมเกมอะไรได้หมดครับเนี่ยคอยมายืนตรงนี้ครับยืนเข้ามาข้างในครับยืนมากกว่าอาจจะลึกมากกว่าฮาจี้นะครับเนี่ยตรงนี้เฟี้ยวมากฮาซาก็คอยเชื่อมเกมอะไรได้หมดครับหรือคอยเกมลุกก็ได้ทำได้หมดเลยครับโอเคนะจังหวะปั่นก็ต้องเน้นๆหน่อยฮาซาไม่ได้ปั่นดีเท่าบูตาโยหรือฮาจี้นะแต่ก็ถนัดสองเท้าฮาซาส่วนโมดริชก็นี่ครับนี่คอยยืนออกด้านข้างเลยครับคอยเปิดบอลเชื่อมเกมอะไรได้หมดครับคือต้องบอกว่าแผนกองกลางหรือว่าปีกเราเนี่ยคือเน้นปิดทองแล้วให้บูตาโยจบเองนะครับแล้วก็เป็นตัวที่จบดีครับบูตาโย อดชมไม่ได้จริงๆครับ โมดิตก็โอเคเฟียวครับคอยเชื่อมเกมอะไรได้หมดครับต้องบอกปิดทองหลังพระจริงๆครับแม็กมานาแมนก็ได้ไปเหมือนกัน 7.0 ก็มีความเร็วถ้าให้ได้วิ่งก็วิ่งแน่นอนครับตัวนี้ จบเองก็ได้ครับถ้าหลุดเดี่ยวมาแล้วก็จบคมๆไปเลยครับไม่ต้องปั่นเลยครับแม็กมานาแมนคมอยู่แล้วโอเคเลยครับประมาณนี้อาเรโอล่าก็โชว์ super save ได้หลายลูกเหมือนกันนะแต่ว่าก็โดนตีไข่แตกไปได้ครับน่าเสียดายเลยเปเป้ก็เข้าสกัดดีนะครับถ้าให้ได้เข้าปะทะนี่ก็เก็บกินเหมือนกันเปเป้เตโอก็ถือว่าตามมาตรฐาน 6.6 ก็เป็นตัวที่แบบ OP อยู่แล้วคาวาฮาวก็มีจังหวะเติมเกมลุกมาได้อยู่นะครับมีความเร็วยืนตำแหน่งก็ดีครับคาวาฮาวเฟี้ยวมากอาราบาก็เหมือนกันครับถ้าให้มีจังหวะสกัดนี่ก็ไม่พลาดครับมีความเร็วทดแทนเปเป้ได้เลยครับอาราบายืนคู่กันนี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยครับก็ประมาณนี้ทีมนี้ถือว่าแผนก็ได้ทีมก็ดีครับกองหน้านี่คือสุดยอดเลยครับเอาไป10เต็ม10เลยครับปูตาเกนโยถือว่าไม่แพงเลยครับแสนเดียวเท่านั้นก็ใครที่เห็นแววตัวไหนก็ไปลองจับใช้สอยได้นะหรือใครที่เคยใช้ตัวไหนกันแล้วก็ลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้เลยครับก็เหมือนกับสำหรับใครที่ชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ผมกันด้วยช่วงนี้ก็อย่าลืมรักษาสุขภาพด้วยไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกันเอาละครับโมดิตกระชากมาโมดิตเห็นข้างในและเปิดมาจังหวะนี้บูตาเกนโยเรียบร้อยครับโอ้โหสุดยอดจริงๆครับ โขกลูกนี้สวยงามโมดิตทิ้งมาบูตาเกนโยดูครับความเร็ว ผิวจัดครับแล้วก็ ชิปมาลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับปัดไม่ถึงครับผู้รักษาประตูนี่ครับบูตาเกนโย คล่องมากครับ ชิปผ่าน ข้ามหัวเชสนี่ไปเลยครับดูครับปัดไม่ถึงครับเชสนี่เหนือปัดเลยครับแต่ว่า <laughs> ไม่แรงพอครับเรียบร้อย เป้นี่ครับโอ้โหสกัดหนักแน่นจริงครับความโยกให้มาแม็กมานาแมนเอาละครับแล้วดูครับตรงนี้โมดิตก็เรียบร้อยเลยครับสุดยอด ต่อกันมาดีครับ แล้วเตโอมาตรงนี้แล้วเขายิง super save เลยครับอาเรโอล่าโอ้โหนึกว่าจะโดนแล้วครับฮาซาทิ้งมาให้ฮาจี้เอาละครับบูตาเกนโย จุดนัดพบตรงนี้นิดเดียวแรงไปหน่อยครับแม็กมานาแมนปัดด้วยซ้ายก็หลุดกรอบครับ ยังครับยัง ตอนนี้ให้มาเดปลายเอาละครับระวังโอเค เตโอก็สวยครับแย่งมาได้ดี เอริกเซนเปิดโค้งๆมาก็เตโอแล้วอาเรโอล่าก็เคลียร์ไปครับเกือบไปเหมือนกัน โมดิตให้มาตรงนี้บูตาเกนโย ด้วยซ้ายลูกนี้คมๆเลยครับโอ้โหบูตาเกนโย คมจัดๆครับ ความโยให้มาแม็กมานาแมน บูตาเกนโยปัดด้วยซ้ายลูกนี้ก็เรียบร้อยเลยครับ 2-0 ไปเลยโอ้โหตัวนี้คือเดอะแบกของจริงครับจบสกอร์ได้ดีมากครับบูตาเกนโย โอ้ดูครับหมดซีเซฟอยู่แล้วครับบานาซาโมดิตยังเกี่ยวมาได้ให้มาที่ฮาซายิงเลียดๆไปติดเซฟบานาซา บูตาเกนโยแม็กมานาแมนลากเองแล้วก็ลองซัดด้วยขวาลูกนี้ปัดไปก่อนนะบานาซา แม็กมานาแมนเอาละครับ วิ่งไปเลยครับ ให้มาที่บูตาเกนโย first touch ไปบูตาเกนโย บูตาเกนโยฟานไดพยายามสกัดไม่ได้ครับแล้วยิงไปยังติดเซฟครับ โมดริกให้มาบูตาเกนโยเอาแล้วครับไหลมาที่แม็กมานาแมน แม็กมานาแมน ทิ้งมาที่ฮาจี้เรียบร้อยครับฮาจี้สวยงามครับ โอเคครับ ฮาจี้ให้มาบูตาเกนโยบูตาเกนโยดูครับโอ้ยังแข็งครับ แล้วไปเลยครับตามไม่ทันแน่นอนฝั่งนู้นแล้วก็ปั่นด้วยซ้ายลูกนี้เรียบร้อยครับบูตาเกนโย สุดยอดตัวนี้ เจอราดให้มาตรงนี้อาราบาสกัดสวยครับฮาซาให้มาฮาจี้ ฮาจี้ยังได้ครับบูตาเกนโย first touch ไปให้มาฮาจี้ ฮาจี้ให้มาบูตาเกนโยไม่รู้ล้ำหรือเปล่าครับเล่นไปก่อน แล้วก็เป็นแม็กมานาแมนลูกนี้ครับ คมๆครับสุดยอด ต่อเลสเล่นกับชากิลีปั่นลูกนี้ก็ยังติดเซฟอาเรโอล่าครับ super save เลยแล้วยิงทีนึงก็เข้ามืออาเรโอล่าครับแล้วให้มาตรงนี้ต่อเลส ยิงลูกนี้ก็ปัดไปอีกครับอาเรโอล่า